มา มาค่ะ มาถึง ใช้เฮ้ย อันนั้นนางเด้ เฮ้ย ดังไฟก่อนค่ะพี่น้อง มาบ่เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
แกงเห็ดเจ้าค่ะ สบายดีจ้ะ ล้างเห็ดพี่น้อง ล้างเห็ด
ยัง เออ
แต่กูเทลงน้ำไปแล้วอีนี่
ก็ล้างแล้วก็จะให้
เออ ล้างก็เอาเมือแกง ก็สิเป็นหยัง แกงแล้วก็เอาเมือแกง
แกงก็มาแกง มึงว่าแนวใดเดี๋ยวนี้ ล้างแล้วจะเอามาแกง
ขึ้นมาล้างไว้นี่มันถึกน้ำมันจะเปื่อย มีสัญญาณอยู่นี่
มี
มีขีดเดียวนี่
ว่าอุ้ยป้า เต่าคือน้อยแต่สุ
เต่าใหญ่เขาก็ว่าจูดมึง
จูดมึงติ จูดกูบ่ได้ใหม่ได้ นางตุ๋ยด้วยจ้ะ
มึงก็ได้มาผู้เดียวอีนี่ อ๋อ มึงไปใช้มันคือเทิงบ่
นั่งอยู่ข้างล่างบ่ได้มีละ มันโหลดได้อยู่ข้างล่าง
เอากูคือกัน
เอากูก็ได้อยู่ได้ ขึ้นเทิงแบบบ่มีกูน่ะ จังหวะ แท้กะคือใกล้เดียวกันเนาะเฮ้ย บ่มี บ่มี กูละงง งง จุดก้อนง่ายบ่ใช่เนาะ
โอ้ย ถึกน้ำแบบไปบ่ได้เละบ่ได้ค่ะ
ว่าแต่งามๆ บ่ เดะไปใส่เฮ้ย
แกงเห็ดเผิ่ง
แต่ก็มากิน
อยู่ต่างประเทศเขาเห็นได้กินเฮ้ย เขาผัดบ่
ผัดน้ำมันหอยเขาเจ้า คนกับผัดน้ำมันหอย ว้าย มอดจะนะ ถ้าก็มีแต่ก้อนใหญ่ๆ ว่ากูจะดังไฟติดบ่เนี่ยนี่ ดังบ่ติดก็บ่ต้องกินนะ
เห็ดเผิ่งอันนี้โดนน้ำเลยจะเปื่อย
เปื่อย แค่ละดอกยังจุ่มๆเนาะ มันจะอ่อน บ่แม่นเปื่อยแนวนั้นแหละ
แสดงว่ามันโดนพ้นแล้วมันก็เปื่อยด้วยนี่ พยายามพ้นลิ้นพ้นน้ำผักคือบ่เห็นเปื่อยจ้ะอยู่ในป่า ไปหามันก็ยังจุ่ม
อันน่ะ ไปแล้วกินแล้วมันก็มึนๆเห็นบ่ อือหือ ถูกดิ โอ้ย มันก้อนใหญ่เด้
โดนน้ำแล้วก็เปื่อยไปแล้วบูนข่าวบ่เฮ้ย
เท้า
หึ
เท้า
เนี่ยก็
เท้า
บูนข่าวบ่
เท้าไม่ใช่อุ่นนะ อันนี้ก็มาอุ่นเลย แต่เต็มท่าเต็มเต้านี่บ่สุกบ่ แกงเห็ดซื่อ แต่ยัดสุก โอ้ยสิแล้วเลย ก็คือไวเถอะเฮ้ย บ่แม่นว่าขี้ดินเต็มอยู่ในดันใบมันบ่ใช่อีนี่
โอ้ยสิแตกไปโดดเรื่องมาก
มันก็ฮักแต่ว่า ต้องล่างด้วยน้ำนี่ แต่ว่าฝนบ่ตกหามันก็บ่ค่อยเข้าเนาะบ่คือเฮ็ดนั่นน่ะ เฮ็ดผึ้ง โอ้ยมันคือเละนะนี่นี่นะ
ล้างไอ้ไว้เอามันเละ
อ้าวอยู่นี่นะ
เอาโลดจังบริยำอีห้าต้มมึง
<laughs>
อืดลืดโลด
กูก็มีแขวอยู่
มันเละปานนี้แล้ว
ล้างอีกน้ำหนึงพุ่นละนี่ มันล้างน้ำเดียวบ่พอละ คูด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  ขาซ้ำไปสิเบิดบ่โอ้ย เสร็จเลยจ้าได้เต็มกระมังพอดี ไป
มาใครอยากเบิ้งใครอยากเบิ้ง
แกง เอาอีดัก
นี่ เบิ้งเอา
ไปหาห้องให้ข้อแตกข้อแตกก็ได้บ่
ไปหาเล่นตีลังกาแท้นะกับพ่อเฮ็ด
มึงจะเอาคือลาย
อย่างนี้นะบ่ แกงจะคิดเด็ก
แกง
แกง กำลังสิแกงครับพี่น้อง
ตามมาเพชรมาเพชรมาเฮ้ยใส่
ไปสวนพุ่นแหละเดี๋ยวไปเอาให้ พอแล้ว
ตีกันมันตายซะ
ไปหาตั้งว่าสิตายบัดสิบ่ใส่สุดรถแก่กับมันสิได้กินบ่เนาะ
โอ้ย
ใส่
โอ้
ลายพูดละโธ
โห กายมันนัวเลยกว่าโทบักใหญ่หนึ่งเนาะนี่
เทใส่บดถุงนะโหยเต็งว่ะ เออซื้อก็ซื้อเองนะโหย
รถน้ำหน้าเพิ่นว่ามอยล้นบ่แล้วบ่อยากมาบ่อยากใส่ให้หมู่กินน้ำ
เออ
ใส่
ให้มันสุกแล้วค่ะ
ลายโพด
มันหักกระโพดนะคะ
ไก่งามเฮ็ดอันนี้เนาะ
นอนตายหลอกล่อนนะกระเทยนอนตาย กระเทยนอนตายหลอกล่อนนี่นะคะ
รับรองว่าแซ่บค่ะ ปิดไว้ก่อน
อันนี้เมื่อให้นางสีคือมีแต่ดอกงามๆเถอะสะ
อ้าวกูจักความเนาะอีนี่
ปี๊บ
เขาเนี่ยมันก็อยากมีส่วนหุ่นส่วนนี่เนาะ
เออ <laughs> เฮ้ยมันได้สีดอกค่ะมันสิแตกสีดอกนะ
ให้มันชด4 บาทเนาะ
มึงจะว่าได้กูแกงได้
เออมันแก่งนะหญิง
แต่กูร่างอ่ะติเออ
กูกระล่างคือกัน มึงอย่ามาว่าเด้อ
มันแก่งมันรักเทถิ่มได้หญิง
กูเสียได้กินแซ่บๆอีได้
แซ่บบอกโยนเทลงตารางนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนไม่ได้กิน
เทพาดเฮ้ยมันเก็บบ่แม่นเก็บผักติ้วมนมาบ่อีเท่า
อันนั้น
บ่ได้เนาะแต่
นั่น บ่อีเท่านั่น
เออจังแล้ว ให้ใหม่งามแต่ตัวนั้นนะ
เรื่องมาก
มันบ่จักผักตีมบนบ่ตีบ่ม่วนขนาดเฮ็ดมันก็ไปตายเฮ็ดพี่เบื่อเฮ็ดบ่แม่นกินจังเนาะ
เฮ้ยเป็นตัว FC เฮ้ยอุ้ยพอเห็นแล้วเห็นงามกระดอกกระเดียเฮ็ดตีเก็บเนี่ยได้เฮ็ดพี่เบีย
เวลามันเฮ็ดบ่แม่นแนวกินเพราะเพิ่น
โอ้
แล้วไปเฮ็ด
เก็บนะ
พอวิตาย
ผีเบื่อมึง
FC มันก็จกถิ่มเฮ้ยมันขวาง
มันกำลังลุกบึบๆอยู่
อีกสักครู่จ้ะค่ะ
ครูก็ได้กินแล้วนะคะมันจะเอาขาดไปอีก
อีกสักครู่กระเทยตายจ้ะ
อีกสักครู่
นอนตายกอง
อีกครู่กระเทยตาย
สักครู่ก็เคยตายเพราะว่ารอนานไม่ได้กินนะมันก็ตายเนาะ
เรียบร้อยแล้วนะคะอู้น้ำขวดเลย
แล้ว
เอาใส่รถนี่ไปอีตู้นะ
บอกว่าอันนั้นนำอีก
พอแล้วนะนะบริเวณ เฮ็ดอันนี้
มาขวดไหนครับเนี่ย
ปิด อักเลย
มวยนะเนี่ย
มาอุ่นข้าวนะคะทีนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนาง แซ่บแซ่บเฮ้ย
แต่มาพริกพลาดซะอีกเฮ้ยบ่เผ็ดกว่า
อีปอบ
เนาะ ตายประสานฮีกันตายประสานหูกันตาย
ง่าย ตัก ได้มาแกงเรียบร้อยนะคะ
แกงก็บ่ได้เผ็ด บ่ได้เพื่อหมู่ หมู่อยากเผ็ดก็ได้
บ่ได้แกงพริกไหล
เอ
พริกดิบ
อ น้ำก็บ่มีหมื้อนี้มันแกงนะ
อ้าวเขาบอกให้ใส่น้ำใส่น้ำก็บ่อยากใส่อยู่ด้วยจ้ะ
มันสิชดอีหยังซะนะแค้นว่าค่ะ
แกงให้กินแล้วมึงอย่า
เขาว่า
แห้งแล้ง
ตี
ใส่ผักกาดก็บ่อยากใส่ว่ะ
แท้ๆ
แกงเห็ดผึ่งไปใส่น้ำหลายแท้
ไม่ใส่มาพริกนะเสียบไปให้กัดนี่
เออเอามาให้มันกัดโลด
เอาทิ่มผ้าลงหม้อนี่เฮ้ย
ใส่คุณแม่
สิมาทิ่มยังตักเบิดเลย
มีแล้วโบกจอบซ้ำนั้น
มีแล้ว
มาเฮ้ย
มาค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ
เอามาสแต็กเฮ้ย
จะเป็นมึงว่าบ่ม่วนเด้
มึงอยากสแต็กบ่
เอาปูเฮ้ยเอาไปหมอนะยำมาเนี่ย เอากัดเฮ้ยเอากัด
สิ
ยิงกลับมายิง
สิ
มันอยากสแต็ก
เออ
มันเมื่อยน้ำโทรศัพท์
เอาขากล้องมานำแน่เฮ้ย
มวยกับกินมวยกับนั่ง
พวนผู้ออก
มาค่ะพี่น้องค่ะมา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 
ซองหน้าเพราะว่าออกมาเห็นรถมึงนะโอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วนะกูวิ่งนะ
มากินแกงเห็ดน้ำกันเด้อค่ะ
เอาเข้มแข็งเอาบน
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย เกือบบ่แม่นเกือบบ่มีชีวิตออกมาได้กินออกมากินแกงเฮ็ดกัน
ป่านนั้นเพิ่นยังอยากไปบันดงเซย
พี่น้าเอ้ยถ้วยนี้ก็ถ้วยนี้ก็จางเพราะมันกัน
มึงเอาเกลือมาจำต่างหากจ้า
โอ้ย
ป่านนั้นเพิ่นยังนั่ไปบันดง
กินถ้วยนี้ก็จางถ้วยนี้ก็จาง เตะผ้านายเท่าไม่มีเท่าแกง
มันจะเตะป่านหน้านางแล้ว
หวานหวานเนาะ
แต่นางไปน้ำนะกะนางผู้แห้งแล้วประสาทหูกระต่ายประสาทหีกระต่ายประสาท ยังกระต่าย
ประชาปากก็รีบไปที่ตาย
ก็มาจืดกับจ้ำพริกเหรอ
เข่า
จะมาแก่งแขนนะสู
อ้าวเขามาใส่น้ำเนี่ยใส่น้ำแน่ก็ว่าบ่อยากใส่
อึดนะ แห้งแล้งนั่นเห็ดดำหน้าไงแห้งยังมาแห้งแล้งน้ำแกงอันนี้
บ่แม่น มันแกงเฮิงแล้วมันก็เบิดแต่ว่า
เขาว่าให้ใส่อีกแน่มันอืดนี่
นางย่างแต่มันบ่สุก
ก็แน่นั่นแล้วจะให้ใส่น้ำ น้ำแบบบ่อยากใส่ยันบักพริกออกยันกินบ่ได้เนี่ยมันเผ็ด
มา เมื่อย่างพี่น้องเอ๋ย
เขาจะเกิดรอนี้นายไก่ฮิงา
ไปหาเห็ดม่วนๆแต่เกิดแม่นบ่มีชีวิตออกมาได้กินแกงเห็ด
ไปเฮ็ดรอนี้นายไก่ฮิงา ไปสู้ร่างเถ่ากินแน่
อยู่ในเฮือนมันก็มี กินกับข้าวนะ น่าจะเป็นฟางถือว่าเห็นแต่หัวแหละ
นี่ก็ไปจอดรถอยู่พ้น นั่นก็ไปจอดรถอยู่พ้น
ไปเฮ็ดชวน
เอาไป
มาจอดอยู่ข้างไม่ได้หรอกกันยางลงไปแล้วก็ขึ้นมาอ๋อไปจอด
ไปเฮ็ดชวนอยู่หัน
ที่แรกนะพากันไปขุดไอ้นั่นสิเย็นว่านขาม
ว่านตายจนดินแห้งเย็นเลยจังจะไปว่านมันจะออก
เดี๋ยวมันบ่มีนายทางกับคอเข้ามา
ว่านขามกับหางยามไปว่านขามบ่
เดี๋ยวมากัด
มาพี่น้องครับ ใครกูกินข้าวผู้สาวอยู่
เอามาเอาเย็นๆไปห้อนก่อน
ไม่เท่ามันก็บ่ได้ว่าแล้วนั่น
บอกคือว่าตอนชิมเนี่ยคือว่าแซ่บอยู่แต่มันเป็นอะไรแบบนี้
กูอยากสดน้ำ
เทน้ำผ้าน้ำใส่
กูอยากแกงสดน้ำโกโก้ มีแต่ตันน่ะ
แต่แล้วก็พอดีแล้วใส่น้ำมาเทพผ้าเอาอีก
จนต้นเห็ดขม
มาก
มันจะเฮ็ดบ่
ฉันไม่ได้คมนะฉันซื่อๆอยู่ถืออันนั้นกันผู้เฒ่าถือเนาะ
คันมันแกงนี่ใส่ผักกระเดาวะนี่
นั่นเถอะ
เขาก็ฮอดไปเฮ็ดก็ฮอด
บัดนี้พอไปเฮ็ดขมผัดบ่อยากเอาเฮ้ยบัดเฮ็ดหวานๆผัดอยากมาแกงใส่ผักกระเดากูก็จะฆ่าหัวตะวันเบิ่งคนผักกระเดามันบ่ได้แซ่บเด้อคันคนกินดอกแม่งเออกินมันกับลาบนะ
ซื้อว่าเฮ็ดลิ้นมาแต่ว่าเฮ็ดแย่เฮ็ดอันเฮ็ดทานเลือดนะก็ออกแล้วไงนะ
เฮ็ดได้สิให้มันเผ็ดบักพริกบ่ได้ตำก็ใช่มันเผ็ด
ผมมาตำใส่น้ำรัง
กูก็ตำเนี่ยมันเผ็ดเพิ่นว่าแล้วเอาไปให้ใส่ซกบาทนึง
มันเกิดว่าพริกพริกเผ็ดเผ็ดเผ็ดเด้อว่ะเออเจ๊กระบดตำแล้วว่ะ
เพิ่นว่ามันเผ็ดอยู่บ่เฮ้ยโยหมักพริกมันก็เผ็ดแต่ว่าเนาะเอากว่าหมักพริกไม่ใช่สิบ่เผ็ดแต่เอามาลากกินอยู่กกมันก็ยังหายคือของกอกไผ่
โถมันกินเกิน3คำเลยได้
เนาะมันได้ซีดอกนึง เอาเฮ็ดบาปผู้เฒ่าจนผู้เฒ่าหาย
มีแต่ผู้ล้างแก่นางขาวแล้วกูก็ถือเฮ็ดหวานแล้ว
ถ้าอยากกินกินเยอะกำแกงเฮ็ดเยอะถ้ากินกินหมูกินควายก็ได้
ค่ะ
แกงก็แกงให้กินเลย มันว่าบ่ได้ก็ได้
จะเป็นผู้แกงบ่
โอ้ยฝีมือกูเลยนี่
ว่าตอนนั้นเพิ่นอยากเตะหมอลูกตาราง เพิ่นว่ากูบ่เห็นกับกูเห็นให้กิน
มีเขาอ้างคุณชอบยัง
จักเด้พวกกระเทยกินข้าวกับตอนตำบ่ลอยซื้อเห็ดบ่ลอยเฮ้ยแล้ว
5 โมง
มันเห็นแล้ว
ตอนนี้5 โมงแล้ว
มันจะกึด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 รุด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 อยู่เนาะเหตุผลที่กูบ่เอาเฮ็ดเป็นเพิ่งกูให้มึงกันมึงนี่แหละ
มันก็กินผัก
กินอยู่หักกินบ่ได้
นี่แหละคนบ่จักแนวแซ่บนะซุ
มันมีตุกประแดเนาะกันเท่านั้นเนาะนี่คือปีการเนี่ยสิกินตัวพวกเขาจะนั่งคนจูโบทำซากระเบิน
เฮ้ยมันก็บ่มักกันเบิดเลยเนาะ
คนนึงมักยักษ์คู่คนนึงมัก
ตัวน้อยเห็นเด็กอ่ะ
คนนึงเป็นมักมักมี่
เป็นตัวน้อยมาอันขี่รถไปว่ามาตัวน้อย
ช่วยหน่อยจ้ะ
จ้า
โอ้ยจะไปตู้กันมักน้ำกันแล้วคุณนี่โทษก้อนมามากเลยยานั่นแหละดูนี่บ่โต้ยกันคุณแม่กับจีเอาคือกันนั่นแหละ
กูยังบ่ทันอีถาม
เออ
ใครกูบ่ท่วงมันก็ท่วงเนาะ
เห็นว่ามันเฒ่านะกะอีผู้ท่วงบ่ได้สแต็กนะคะคืออีผู้บ่ท่วงพี่ว่า
อันคันว่าแบบว่าเจ็บประทางหุ่นตายไปแล้วแบบว่ายังขึ้นใจยังคู่อยู่
คันยาคูน่ะขึ้นใส่ยองๆซ้ำเทศอิติปิโส
โพดโพดบอกไปคลองเคาะไปคลองกันแต่
ค่ะ
ไปกินให้ส้มเมื่อยแน่
ถ้ากินเขานะก็ห้างใส่กินปลานี่เห็ดคมนี่แม่นบ่
บ่แม่น
แม่นบ่
แม่นใครไปกินนะ
มันดอกน้ำดอกเลยลอกๆอยู่
นั่นแหละฉันว่าแบบมึงนี่ไปไปตั้งแต่กูไปเริ่มกูสู่ไหวมึงนี่กูจะไปมึงนี่กูไหวมั่นใจนะคะ
กูก็ไหวอยู่
พาไปถึงบ้านดงนะคะ
กูก็มา
กูมั่นใจนะคะ
แบบบ่เห็นลอกๆเลยว่าเอาบ่ให้ช่วยคมเนาะ
และกาเธอกับมานนะคะเมียเธออย่างเห็นปลาสันนะคะเห็ดนะคะเธอลิซี่กันดีคะ
เป็นดอกสวยด้วยนะคะ
คือให้เขาเลยว่ากูเลือกอยู่นะ
โอ้ยเลิกกันได้ค่ะแน่ตัวว่าเป็นหูปเลยเนาะมันก็พ่อนะวะมึงแต่ตัวเองนะเนาะ
หมูเก็บไม้มาเลือกกินพ่อสี่ดอกมึงก็พอแล้ว
คุณจักแน่ถ้าว่าตัวเองบ่มานกับเบิ้งดูเบิ้งดวงแน่กับเป็นแน่ว่าซื้อเขาป้าแล้วห้องว่าเจ้าของนะว่าอีตุยเด้ออีตุยเด้ออีสินไล่เด้อมันก็เห็นหลายเฮ็ดอันนี้เราเจ้าของบ่มานกับเจี๊ยบเด้อเจี๊ยบเด้อจะตอบปลาเรานะมันก็สิได้กินหยังรถ
ตาก็บ่เห็น
เออ
น้ำมันเปลี่ยนชื่อ
คันหมูว่าหมูเก็บเฮ็ดแบบว่าบ่มาตายมันโตมาเต้นผู้โอไปเว่ว่าแต่ตัวเห็นมันไปได้ไปเบื่อโลกมาหมูก็เก็บแล้วแหละ
ว่าแต่หมูท่วงยังบอกนี่น่ะก็แม่นแล้วบ่เห็นเลยได้จังซี่เลย
ป่ามันคือกล้วย
ตัว หมูว่าพี่โตว่าแต่โตกับตาดีโตเห็นมันเพื่อโตกลายไปสิท้ายมันของโตเห็นก็เห็นพี่เบื่อโลกมาของเขา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยๆเพิ่นมากิน
จะหายเมื่อยเหรอ
บ่
เมื่อยเราบ่อยากกินข้าวกินน้ำมันก็ตายพอดีแล้ว
อลีได้ คันเมื่อยๆน่ะมันบ่ได้อยากเลย
บ่
นั่นเด้ว่ามันหลายมันยาเลยนี่น่ะ
เห็นว่าก็เห็นได้ซีดอกก็เที่ยวแต่ว่าใส่ว่าแก่งกับบ่ตกบ่แซ่บบ่ใส่หมกตกหมักติ
มันจะบ่ยากไอ้พวกมันจะไว้ของกระต้ามันมาแกะ
มันสิบ่ยาตั้งแต่ยังเอ้ยซีมอยู่ตั้งแต่หมอบ่ปดกันกูตายให้กูตายผู้เดียวยักเท่ายักเท่าอยู่ตั้งแต่อยู่หมอมันกับอิ่มแต่ว่าไผสิบ่อิ่ม
เขาน่ะดอกนี้สวยจังเลย
มันคือบ่แบ่งมาไปยัง
เออมันปล่อยให้แล้วมื้อเราก็ได้กินกันเฮ็ดอ้อนั่นค่ะผู้อื่นไปหาก็ได้
เพราะนั่นไง
ฉันเพิ่นจังเสียบก๋วยเตี๋ยว
แซ่บกินให้มันเบิด
กิน
เฮ็ดกี่การอีกแล้วนี่
ให้เวลาว่าจางจางค่ะบ่ปลาบ่วงอุ้ย
ข้าวเดี๋ยวเบิร์ด
ตัวนี้ก็จังตัวนี้ก็จังบ่วงน่ะบ่ได้ปะ
ยกกระเจียวมือที่มันห่อนเนาะ
คันบ่จางก็บ่แม่นอำมาลาแต่ว่าคันมันเบาเข้มมือใดแม่นมือนั้นมันใกล้สิตายแล้วคันมันเบาเข้ม
กินแกงเห็ดแล้วมากินน้ำบ่ได้แซ่บเนาะ
กินแค่ได้กินค่อยบ่จังสิแซ่บ
ไปเจียวเร็วอยู่
มีความแบบ
ให้ไปตรวจเจ้าของนั่นมันเป็นแนวอื่นแล้วมันผู้เฒ่านั่นมันสิรู้จักแซ่บบ่น้ำนั่น
ให้มากินนะอันกินเห็ดขมมันมากินน้ำมันบ่ได้แซ่บ
บอกกูบ่คือว่ารวยๆลงกินน้ำกัน
มึงลองเบิ่ง
กูกินแล้ว
เจ้าของน่ะมันเป็นแนวอื่นแล้วมันเฒ่าเกินอายุแล้วมันกินยังมันสิรู้จักแซ่บบ่
เอาก็เฮาเด็กกับเฮ็ด
เฒ่ากว่าฮอนเฮ็ดอายุไก่เฮ็ดกันยังบ่จักฮอนเฮ็ดกินเฮ็ดมีเบื่ออยู่หมู่ว่าเฮ็ดเฮ็ดตัวเต้นตาโชดไปไทยเฮ็ดมีเบื่อลบมา
มันก็แซ่บอยู่บ่เฮ็ดปีกานี่
แซ่บเด้อ
ละลายในปาก
แต่ว่ามันก็บ่สมบูรณ์คือคนนั้นมันจะเป็นคาเฟ่
เพิ่นให้กูเพิ่นว่าเลือกอันแต่ตัวอันเป็นจูบมาให้จีมากูก็ฮู้จักความอยู่ตัว
ไม่เอาไว้ลายแต่แบบ
ไม่
เพื่อมึงน้ำติด
เพิ่น
บ่ให้กูได้บ่
เพิ่นใกล้ๆบ้านเพิ่นก็อยากได้หุ้นจวนเด้
มาอย่ากบแกงให้เรากินหน้า
มื้ออื่นกูเลยแกงมันแกงหลาย
เอาอ้อมไปให้กินกันได้กินสองขาบสามขาบ
ใส่
แบบเขาให้กินบางเช้าบ่ทันได้พะบ่าหิวข้าวอีกเลยบ่ได้กินข้าวบ้า
บ่
มึงกูจะเถื่อแล้วอ่ะจะบวชอ่ะ
แล้วก็บ่ได้กิน
ถ้าเราเรื่องข่าวแล้วก็มาอยากแล้ว
อยากรู้เลยคนว่าเรื่องข่าวแล้วก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนรู้แล้ว
เอ้ามาบ้านลงมา
แกงให้พ่อนางได้เนาะยำ
นั่งพ่อว่าโคกับบัง
ฉันซื้อให้พอนางมา40,000สิจำ2 ขีด
เออว่ามันถึกแล้วบ่
โลละ200,000กว่า
ของว่าโพอยู่กินแกงเห็ดกับโพมีเลี้ยวเบิ่ง
มาแล้วบ่
ขับรถไถกายลงไป
ก็เลี้ยวอยู่เด้
เห็นเขาเห็น
เขาเรียกมาพา
เห็ดขม
ให้ผมหยาบลายก็เรียกเป็นย่านเบิ่งเลี้ยวเบิ่งหาหมีกูเจ้าแบบว่าผมสั้นหนังเอาปออยู่ผู้เดียว
นางเอาเปาะมึงจะมึงบอกเป็นละแพงนางเขาเมาอยู่ว่า
ได้เอาเปาะอยู่
เลี้ยวมาแต่ไกลนึกว่าพะลือสี
เฮ้ยกูไปถามมันไม่ให้มันน่ะแล้วก็ฮู้ละจะไปถามไม่ให้มันแล้วก็ฮู้
เท้าแต้มนะ
ฉันว่าเห็นอันกระเทยสองคนมาจากนี่บ่ผู้นึงน่ะคือนักมวย
อีหนุ่มกุลี
อีหนุ่มกุลี เห็นแล้วพูดพูดพูดไปทางพุ่นแล้วว่ะ
ได้แล้วเราบอกว่า เมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วว่าได้กินขี้ข่อยพุ่น
กินบ่แตะไปกุยห้าภาคต่ำ
บ่แซ่บผักเบิดถ้วย จะเป็นมึงจมบ่แซ่บเนาะ
เดี๋ยวกูก็ว่าเมื่อย
สิบ่เห็นหน้าตายยัง เสียหยามันก็บ่เสีย กุ้มเงินกุ้มเงินเบิ่งตั้งแต่เฮาไปเลย เนาะ
บ่แม่นเพิ่นอีประท้วง เฮ้ย คนบ่ คือดารา ดารายังคือมาหาเห็ด
เรียกว่าเรื่องมาบัดจำได้ว่าสินดัง
ไปไป เมือแบบนี้
โอ้
กินแล้วก็เมือ
โพดโพ
เห็ดเมือกับย่างเมือก่อนเลยเด้อค่ะ
เฮ็ดเลยจ้ะ นอน
นอน
พักผ่อนซะก่อน
โพดโพมันย่อยแน่ ไปแล้วมันอยากตายจมอีกแล้ว ไปน้ำก้นหมู่กับบ่ทัน มาแล้วกินยังบ่ย่อยอยากตายอีกเลย
มึงก็หาวิธีอื่นแหน่ จบคลิปนะ ไปพี่น้องเมือเลย
เมื่ออันให้ได้มีแกง
โอ้ย เดี๋ยวนี้บ่ทันได้มาง่ายค่ะ 6 โมง จบแบบใหม่ดู จบคลิปไปพี่น้องเมือบ่เอา
พี่น้องค่ะ มาวันนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ เด้อค่ะ กินแกงเห็ดนำกันแซ่บแซ่บนะคะ
เฮ้ย มาตัวนี้น่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อค่ะ เด้อเด้อ ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณานะคะ
จ้า
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า คือนกเข้าหูแท้เนาะแม่
จะมีโฆษณาหรือบ่
คือนกเข้าหูแท้เนาะแม่เนาะ
อีน้อยเบิ่งแน่ตัวนี้